อ่ะคุณผู้ชมขามาต่อกันที่เรื่องของครอบครัวกันบ้างดีกว่านะถือว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรกของหนุ่มมิกกี้ อัลภาชน์ค่ะ
ค่ะ
อดีตสามีของสาวเจนนี่อย่างที่เราทราบกันเนาะว่าตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่บอกไปค่ะเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยสาวเจนนี่เองก็ได้ออกมาเปิดใจกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าเลิกรากันไปแล้วจบกันด้วยดีเหลือแค่สถานะพ่อและแม่ของลูกค่ะ
จ้ะ ค่ะ
แต่แม้ว่าจะจบความสัมพันธ์กันไปหลายคนก็ยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนี้นะคะก็มีภาพมีคลิปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่บ่อยๆเนี่ยค่ะ
โนล่าน่ารัก
ฝั่งทางด้านหนุ่มมิกกี้เองก็ได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกเล่าถึงสภาพจิตใจนะคะว่าตอนนี้ปกติดีแล้วไม่ได้มีความรู้สึกแย่ต่อกันแต่อย่างใดค่ะคือถ้าจะให้เล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วค่ะกับสาวเจนนี่เองก็มีการแบบพูดคุยกันปกติแล้ว
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญทั้งหลายของลูกหรือว่าเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่คือไม่ได้มีเรื่องราวที่มันแบบค้างคาใจกันนะไม่ได้มีอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจกันว่างั้นเถอะ
จ้ะ
ที่สำคัญค่ะทั้งคู่ตอนนี้ขอโฟกัสอย่างเดียวเลย
เออ
ลูกมาอันดับหนึ่งค่ะแล้วก็ต้องบอกอีกด้วยว่าไม่ได้ต้องการอะไรที่มาฮีลใจต่อจากนี้เพราะว่าตอนนี้มีความสุขดีแล้ว
นี่ไง อืม
ทำงานไปออกกำลังกายไปแล้วก็เลี้ยงลูกวนไปด้วยเอาเป็นว่าไปฟังเสียงหนุ่มมิกกี้เล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
อืม
โฟกัสมากกว่าตัวผม ก็จริงๆอ่าเหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างกับลูก เพราะว่าเราก็เลี้ยงกันมาเองตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้รู้ดีที่สุดครับ คุยกันปกติในในในเรื่องที่สำคัญเกี่ยวของของลูกนะครับ เรื่องการเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมว่าโฟกัสมากกว่าตัวผมเองอีกนะ หมายถึงผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสตรงนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็มีสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันอยู่แล้วครับ จริงๆก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมก็ออกกำลังกายทำงานดูแลลูกแค่นั้นเองอะ
อืมนะ
ชีวิตคิดบวกไปหลังจากนี้ก็จะได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ชีวิตก็อยู่แต่การออกกำลังกาย ไปเจอไอจีคุณพ่อหุ่นดีมากค่ะ
นี
นี่่สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะคุณ